เพลงกับชีวิต ผมว่ามันทำให้แบบชีวิตดูมีอรรถรสมากขึ้นนะครับ คนเราตื่นมาขึ้นรถเงี้ยขึ้นรถผมว่าสิ่งแรกที่เขาทำคือเปิดวิทยุอ่ะเขาก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆขับรถรถติดเขาก็นั่งร้องตามไป เหมือนเดี๋ยวนี้ก็ใช้เพลงเป็นแบบการดึงดูดการผ่อนคลายทำทุกอย่างเลย จนแบบผมว่าถ้าเกิดไม่มีคนเราก็คงแบบรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เพราะคนเราอยู่ในความเงียบมันคงเครียดมากอะผมว่า ตัว Music Arranger เนี่ยมันก็เป็นคนแบบเหมือนเอาส่วนต่างๆเนี่ยมารวมกันให้มันดูกลมกล่อมมากขึ้นทำให้มันดูสวยงามที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ครับ จริงๆส่วนประกอบสำคัญที่สุดเลยคือต้องทำให้มันดีขึ้น ทำให้ตัวเพลงน่าฟังมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ฟังดูไม่น่าเบื่อ